ตั้งสตินะ เปียก ไอ้เปียก ตื่นก่อนลมหายใจมีแต่เหล้ามึงเนี่ย
ข่าวขี้เพี้ยงหน้ากูวะ
เปียกเปียกฟัง
กูรู้จักมึงด้วยเหรอ
พี่ถึงแล้วเร็วมา
ระหว่างทางก็มาพบกับนางพญาม้าขาว
มา แสงโสม มาตัวนี้สวยจังดูดิ มีแบงค์พันด้วย เฮ้ย ดุเหลือเกิน มันไม่ชอบหน้าเราเปล่า มองเจ้ามา ตัวนี้ มองแล้วมันมีความหมาย ที่นึกพะวง สงสัย หรือมีอะไรเบื้องหลัง จะจับเจ้ามา แล้ว แล้วพา มากลับ เวียงวัง
เสด็จพี่
ส่งไม่ก่อนเลย
จะทำอะไรไหมคะ
พี่ถูกชะตากับม้าตัวนี้ พี่จะจับม้าขาวตัวนี้กลับเข้าเมืองหลวงด้วย
อุ้ยมันเป็นม้าผีปีศาจหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไมคิดแบบนั้นเนี่ย
น่าเห็นไหมมันดุด้วยอ่ะ
ไม่สวย เฮ้ย มันฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมครับ เอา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 กัดเลยกัดเลยเอากัดเลยเอาเร็วเร็วเร็วกัดกับม้าลูกเดี๋ยวพี่จะดูว่ากัดเก่งไหม
มันดุอ่ะ
พัทโทนี่ นี่ม้าบอกเดี๋ยวเตะเดี๋ยวเตะ จะเดินไปกัดกับม้าทำไมมานี่อยู่นี่ก่อนแสงโสม เจ้าบ่นเดินไม่ไหวเจ้าบอกเจ้าเมื่อยใช่ไหมถ้าพี่จับม้าตัวนี้ได้พี่จะพาเจ้าขึ้นหลังม้าแล้วขี่กลับเมืองหลวงไง
ถ้าเกิดจับไม่ได้ล่ะเพคะ
ถ้าจับไม่ได้ก็จะปล่อยมันไป
ก็ได้เพคะ
เจ้าม้า ข้าถูกชะตากับเจ้า ถ้าเจ้านั้นเป็นเงาคู่บุญข้าทรงประสิทธิ์ได้โปรดอย่าดื้อรั้น ไปกับข้าด้วยเถิดเจ้าม้า
เหมือนว่าราชบุตรสุประสิทธิ์
จะสวยตรงไหนล่ะ
จะถูกชะตากับ
เจ้าม้า
พญาม้าขาวตัวนี้ พยายามประล้อประโลมหวังจะจับแล้วพาไปเลี้ยงในเมือง
เข้ามา เฮ้ย
และแล้วพระองค์ก็จับมาได้
แสงโสม พี่จับม้าได้แล้ว เจ้าม้า ไปอยู่กับข้านะ ข้าจะเป็นเจ้าของเจ้าเอง
มารับของฉันด้วยนะเพคะ
รอพี่ก่อนนะ
ติดตามรับชมการแสด กันไปนิดนึงนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ถือว่าเป็น ปรากฏการณ์มิติใหม่นะครับของวงการลิเกที่ได้มีโอกาส มาแสดง
ฮึบมาถอยหลังมา
ณ
นี่ก่อน
ลานดงครับ
รอก่อนนะรอก่อนรอก่อน
กลับสู่
แสงโสมพร้อมไหม กระโดดขึ้นกันเลยหนึ่งสองสามเฮ้ยเออต้องอย่างนี้ เดี๋ยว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 เป็นอะไรอะ
พวกมา
พวกม้าบ้าเลยหัวม้ายังอยู่นี่อยู่เลย โหไปก่อนหัวอีกเหรอ
อ๋อ
โหฟิตจัด
สอง
พร้อมไหม มากลับเมืองไปไปฮิ
มาหนึ่งตัวแต่ขี่ด้วยกันถึงสองคน
มาระวังนะเดี๋ยวจะหนีบโดนเราเข้า
มาจะรับน้ำหนัก
ระวัง
ไหวได้นานแค่ไหน
ระวังนะหางมันยาว ระวังหางมันยาว จับไว้นะในสองจับไว้
มาเหยียบร่างของแสงโสมตัวโต
เฮ้ย
เพราะเขารู้ว่านี่คือ ลิศยา
ไม่หลุดต้องเตะออก
โอ้โห เสด็จพี่ จะรู้ไหมเนี่ยว่าตกมา เราจะกลับเมืองยังไงอะ เสียงอะไรอะ ควายใครเนี่ย
เอาแล้วครับ
แหม พอเล่นในผับที่เป่าหวานเชียวนะ
โอ้โห
ไปด้วยกันไหม ไปนะ ไปลูกพาแม่กลับเมืองด้วยนะลูกเฮ้ย
และแล้วแสงโสมมันก็ควบควายตามองค์สุภสิทธิ์กลับเมืองครับ ท่านผู้ชมขอหยุดตรงนี้เอาไว้ก่อน หลังจากองค์พญานาคราช เจ้าแห่งใต้บาดาลผู้ยิ่งใหญ่ ได้ชุบชีวิตองค์หญิงแสงโสมขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ได้มอบร่างใหม่ให้กับนางเพื่อออกตามหาเนื้อคู่ที่แท้จริงฉากนี้เราจะพาท่านผู้ชมพบกับตัวตึงของเรื่องสาบซ่อนรักขอเสียงปรบมือต้อนรับนางสาวดำดง ลง
ไอ้เปียก
เจ้าสอนรามวิ่งหนีนางสาวดำดง
อารมณ์หา ไอ้เปียก ไอ้เปียก
นี่
ไอ้เปียกเดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปตามหาพ่อมึงเหรอ เกลเล่นแค่นี้
เอาเหรอเอามึงเป็นใครเนี่ย
เปียก เปียกฟังเพื่อน ตั้งสติ ตั้งสติ นะ เปียก ไอ้เปียก ตื่นก่อนหืมลมหายใจมีแต่เหล้ามึงเนี่ย
ใครเอาขี้เฟี้ยงหน้ากูวะ
เปียกเปียกฟัง
กูรู้จักมึงด้วยเหรอ
เออฟังก่อน
มึงใครเนี่ย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย มันนี่ดิเอาไปไหนเล่า
มึงใคร
ศรรามศรรามคือว่ากูอะไปตามหาพานทองมา
เออ
และทีเนี้ยในระหว่างกลางทางเนี่ย ในระหว่างกลางทางนะเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เขาไล่ปั้มมา เขาเจ้ากู
ทำไมกูรู้สึกว่ากูไม่ดื้อเลยวะ
เจ้ากูทำผัว
มันจะมึงทำผัว
เออ
มึงไปทะเลถลายมาหรือเปล่า
ไม่ชอบฝ่ายจัดการมันที
เดี๋ยวกูจัดการให้ไป
ขัดมากเลย
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับเอ่อน้องนุ่นนะคะ คือจริงๆนะหนูไม่ได้อยากเป็นอย่างนี้เลยนะหนูเคยเป็นผู้ชายหนูเคยมีเมียแล้วผู้หญิงเนี่ยมันทิ้งหนูไปเลยตอมใจมาเป็นแบบนี้แต่ดูแล้วมาเจอไอ้นี่เดี๋ยวจะลองกลับตัวกลับใจมาเป็นผู้ชายดูลองจีบไอ้นี่ดู แล้วดูสินะมึงแต่งตัวหลุดมาจากศาลไหนเฮ้ย
ฉันบ้านพ่อมึงมั้งล่ะ เนาะ
เออคุณครับรับรับรางวัลด้านหน้าเวทีด้วย
ขอบคุณนะคะคุณพี่ให้เพลงตรงนี้ของพี่นะคะสำหรับพี่ด้วยนะคะ
พี่ฟังมันรู้เรื่องเลยเหรอ อ๋อรู้เรื่องรู้เรื่อง ตาพี่กับตามึงไม่รู้ใครย้อยกว่ากันเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ตั้งแต่หัวค่ำมันอ่ะพี่นะ
เออ ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มีให้กับดำดงนะครับขอบคุณนะครับอยู่ด้านหน้าเวทีด้วยด้านข้างนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม ขาครับพี่ นะ อะไรนะคะ ไหวไหม ไม่ใช่พี่อะไหวไหม หนูไหวครับหนูสบายมากเลยครับไม่เป็นไรขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจมอบให้กับดำดงนะครับขอบคุณนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะหนู
ค่ะ
ให้ดำดงเหรอคะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะลูกแป๊บนึง
ค่ะ
ดำดงเดี๋ยวด้านนี้ด้วยนะเธอ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราเลิกนะคะอ๋อเอ็กกี้ขอบคุณค่ะมีอีกช็อตไหมเนี่ย อ๋อไม่มีนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเล่าได้ค่ะแต่หนูแพ้เบียร์ ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับดำดงเดี๋ยวทางด้านนี้ด้วยนะเธอใครคะดำดง
ค่ะ แป๊บนึงนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ กล้องไหนคะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ กล้องไหนคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปลงครับผม ไอ้ต้อมกูรู้นะมึงจะขโมยกูอ่ะ แม้ตาไวซะด้วยมือปี มึงนี่ไว้ใจไม่ได้เลยกูไม่เชื่อใจมึงหรอก
เออ
ปีแปดรูมึงยังเป่าหมดเลยไอเวน รุ่นรางวัลทางด้านนู้น
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ดูเหรอขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพื่อ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอ้โหรางวัลหนาแน่นเลยขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ รู้มากซะด้วยมึงเนี่ย รับรางวัลทางด้านนู้นก่อน
ทะลึ่งใหญ่เลยมั้งต้อมเนี่ย นะครับ นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ่า
ไม่น่าเชื่อคนรังสิตนี่ชอบของแปลกเว้ยเฮ้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ที่มีรางวัลน้ำใจให้กับน้องดำดงนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะขอเวลาสักครู่หนึ่งขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะน้องดำดงด้านหน้าเวทีนะคะขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปเดี๋ยวไว้ตอนเลิกได้นะคะเดี๋ยวตอนเลิกร้านปิดเรามาถ่ายรูปกันได้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ เพราะว่าเออเดี๋ยวได้ดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปเรื่อยๆจะได้ไม่เป็นการล่าช้าเดี๋ยวประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งน้องดำดงก็จะลงน้ำนะคะ
พูดไปเรื่อยเปื่อยไม่รู้เลย
ดำดง
เอ๊ะ
ดำดง
อะไร
ตัวไหนตัวจริงวะ
พี่โทรไปถามที่บ้านดิหนูมาไหมวันเนี้ย
มึงยังไม่รู้เลยว่ามึงมาหรือเปล่า ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อเมื่อกี้
นี่แฟนคลับมึงเห็นไหมนุ่นน่ารักมากเลยไหมมีป้ายฟงป้ายไฟด้วย มึงเห็นแฟนคลับหรือเปล่า
ไหนอะ
มึงเห็นปะล่ะ
ไหนอะ
นู่นนั่งฝั่งนู่นนั่งอยู่สี่คนบนข้างคลอง
นี่นี่เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ประกาศด้วย
ประกาศว่า
ว่าพฤษภาปีหน้าเราก็ได้มาเล่นที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ ขอบคุณเจ้าภาพมากๆนะคะที่หาที่เกศรามพฤษภาปีหน้านะเราจะมาเจอกันที่ร้านนี้อีก ปีหน้านะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครคุยกับฉัน นี่หูฉันเพี้ยนฉันแว่วไปแล้วเหรอ ไม่มีใครคุยกับฉันใช่ไหมไม่มีขอโทษค่ะ ขอขอบคุณอย่างสูงนะคะ พี่คนนี้แบตเขายังไม่หมดก็จะเห็นตายทั้งคืนเลยเนี่ย หยอกหยอกหยอก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาชมกันต่อเลย
แย่
ชมกันต่อนะครับเออคุณผู้หญิงครับ
นะครับ
อะไร
เมื่อสักครู่นี้เห็นเพื่อนผมบอกว่าคุณนี่เออไล่ไล่ปั้มเพื่อนผมมาเหรอครับ
โอ๊ยจะอ้วกค่ะ รูปร่างยังกับหมาใครจะไปปั้มมันคะ
อ่ะผมไม่รู้เห็นเพื่อนผมบอกผมก็ถามคุณอย่างที่เพื่อนผมบอกมานะครับ
มันไม่มีทางหรอกมันไม่มีทางหรอกไม่ต้องอันนั้นน่ะ
แต่ว่าดีแล้วที่คุณไม่ได้ไล่ปั้มมาเพราะว่าคุณเป็นคุณสตรีครับแต่ว่าคุณผู้หญิงเนี่ยเออมากลางป่ากลางเขา
ไม่กลัวค่ะทำไมหนูต้องกลัวด้วยอ่ะชีวิตหนูว่าตั้งแต่เล็กจนโตหนูก็อยู่คนเดียวค่ะหนูชื่อว่าดำดงจริงๆแล้วหนูเป็นคนที่โสดมากบ้านหนูอยู่อยุธยานะคะแล้วหนูจะบอกเลยว่าอยุธยาปทุมหนูมาประจำหนูมานะจนจำเส้นทางได้แล้วพี่ไม่ต้องห่วงหรอกว่าหนูไม่กลัวเลยหนูเนี่ยอยู่คนเดียวเป็นคนโสดคนเดียวและใช้ชีวิตคนเดียวแบบนี้ค่ะจบ
มึงคุยกับกูไหมเนี่ย
ก็บอกให้พี่ฟังไปละ
อ๋อบอกเฉยๆใช่ไหมแต่ว่าเราคุยกันมาพักแล้วคุณผู้หญิงผมอยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้น